วิธีการขึ้นบายศรีปากชามแบบธรรมดานะเราเริ่มต้นด้วยการม้วนนิ้วหน้านางทั้งหมดเก้านิ้วหลังจากนั้นนำนิ้วนะคะมาขึ้นชั้นนะคะหนึ่งชั้น ต่อจากนั้นเอานิ้วนิ้วที่สองมาวางนะคะให้ได้ระดับ ลดหลั่นกันลงมา และนำใบตอง มาวางให้ได้ตรงกลางนะคะแล้วก็ดึง สามเหลี่ยม ลงมาแล้วก็เอามารวมกันที่ตรงกลางนะคะ ดึงให้ ใบตองทั้งสองข้างนั้นมีระยะที่เท่ากันนะคะไม่ตะแคงไม่เอียงนะคะใบสีเราจะไม่เอียงไม่ตะแคง วางนิ้วที่สามลงไปในระดับนะคะเลื่อนลงมา เม็ดพุดนะคะลดหลั่นตามกันตามลำดับ หลังจากนั้นเอาใบตองมาวางที่จุดศูนย์กลางนะคะแล้วก็ดึงพับเก็บเข้ามาตรงกลางเย็บแม็กติดนะคะ ดึงสามเหลี่ยมลงมาตึงๆ แล้วก็เอามารวมพับกันไว้ที่ตรงกลาง ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สีปากชามเราใช้แม่เก้าทั้งหมดหกแม่นะคะและแม่ห้าทั้งหมดหกแม่เช่นกันในแต่ละพานนะคะเราจะวางพานแม่เก้าสามแม่ และแม่ห้าสามแม่ในแต่ละพานนะคะ รวมแล้วนิ้วทั้งหมดจะใช้ทั้งหมดแปดสิบสี่นิ้วค่ะในในบายศรีปากชามหนึ่งคู่นะคะ การขึ้นบายศรีแม่เก้านั้นเราจะต้องกะระยะในแต่ละชั้นนะคะให้มี ชั้นที่สม่ำเสมอกันนะคะไม่ถี่เกินไปไม่ห่างเกินไปได้ระยะที่สม่ำเสมอกันทั้งซ้ายและขวานะคะด้านข้าง เราจะทำให้นะคะการขึ้นบายศรีนั้นก็จะมีความสวยงามไม่เอียงซ้ายเอียงขวา นี่คือเทคนิคในการขึ้นบายศรีแม่เก้าแบบปากชามแบบยกหน้านางให้สวยงามนะคะบายศรีจะมีลักษณะตรงไม่โค้งการนุ่งหน้านางปากชามจะใช้ลักษณะตรงนะคะจะไม่ใช้ลักษณะโค้งดึงสามเหลี่ยมนะคะมารวมกันที่จุด center กลางมารวมกันที่จุดตรงกลาง ดึงมานะคะแล้วมารวมที่จุดตรงกลางทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะจนครบเก้านิ้วก็จะกลายเป็นบายศรี แม่เก้าค่ะโดยที่พุทธนั้นจะต้องเรียงให้ได้ระดับลดหลั่นกันลงมานะคะจะไม่สูงไม่ต่ำไม่สูงไม่ต่ำ อยู่ที่การเรียงเม็ดพุดด้วยนะคะที่จะทำให้บายศรีที่เราทำนั้นสวยหรือไม่สวยอยู่ที่การจัดเรียงเม็ดพุดนะคะ ไม่วางสูงเกินไปแล้วก็ไม่วางให้มัน ต่ำจนเกินไปนะคะให้ได้ระดับที่พอดีและสวยงาม ดึงค่ะ ดึงให้ตึงแล้วนำมารวมที่จุดตรงกลางทำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆ นี่คือบายศรีแม่เก้านะคะระยะของด้านข้างนั้นสม่ำเสมอกัน ไม่เอียงซ้ายเอียงขวานะคะ ต้องได้ระดับที่สม่ำเสมอกัน จะทำให้บายศรีนั้นตรงสวยและได้ระดับมากๆนะคะ การเย็บแบบนี้เป็นการเย็บขั้นพื้นฐานที่ทุกคนต้องฝึกนะคะ และทำให้ได้ เพราะว่าจะเป็นพื้นฐานในการทำบายศรีอื่นๆอีกนะคะ อีกมากมายโดยใช้พื้นฐานการขึ้นแม่แบบนี้นะคะ ขอให้ทุกคนฝึกนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ สำหรับบายศรีปากชามส่วนใหญ่จะนิยมทำ แบบแม่เก้าสับหว่างแม่ห้านะคะ เป็นบายศรีปากชามแบบทรงเครื่องง่ายๆ ให้ทุกคนลองไปฝึกทำนะคะ ทำบ่อยๆนะคะ จะเกิดความชำนาญแล้วก็จะเกิดทักษะ ที่ทำให้เราทำบายศรีได้สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่าเพิ่งท้อใจนะคะ สำหรับคนที่ฝึกทำแรกๆนั้นนะคะ คุณจะต้องใช้ความเพียรพยายาม มากๆในการเริ่มต้นทำสิ่งนี้นะคะ เมื่อคุณผ่านด่านตรงนี้ไปได้แล้ว ส่วนอื่นนั้นจะเป็นเรื่องที่ง่ายมากขึ้นแล้วนะคะ จะเป็นเรื่องที่ค่อยๆเรียนรู้ไป ฝึกทำบ่อยๆ คือสิ่งที่จะทำให้คุณทำบายศรีได้สวย นี่คือหลักสำคัญสำหรับการทำบายศรีค่ะ ทำซ้ำๆทำบ่อยๆนะคะ แล้วก็ จะเกิด ความชำนาญ ขึ้นในการที่เราได้หยิบจับทำบายศรีบ่อยๆนะคะ จัดเรียงเม็ดพุดนะคะ ให้ได้ระดับที่สวยงามนะคะ การที่เราจะเลือกใบตองมาใช้นะคะ ก็ต้องฉีกให้ได้ขนาดนะคะ ที่สวยงาม แล้วนำมาวางขึ้น แม่นะคะ แบบหน้านางไปเรื่อยๆ จนให้ครบเก้านิ้ว นะ ก็จะทำให้สิ่งเนี้ยก็จะนำไปสู่การประกอบเป็นบายศรีปากชามสวยงาม จัดประดับตกแต่งด้วยดอกไม้นะคะ ตามความเหมาะสมของแต่ละคน อาจจะใช้เป็นดอกบัวดอกดาวเรืองหรือดอกไม้อื่นๆได้ทั้งหมดนะคะ นี่คือการทำบายศรีปากชามเบื้องต้นที่ให้ทุกคนได้ลองทำและเอาไปฝึกกันนะคะ ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กันไปเพื่อเผยแพร่ความรู้ในเรื่องของการทำบายศรีปากชาม ให้ทุกคนได้เอาไปฝึกทำกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเพจบายศรีพลังบุญนะคะ ก็ขอให้ทุกคนได้นำสิ่งนี้เอาไปฝึกทำกัน นี่นะคะ นี่เป็นช่วงของการเก็บงานนะคะ เก็บกันงานตอนจบนะคะ ที่แม่ห้าเจ็ดเสร็จสิ้น แม่เก้าสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นการเก็บงานนะคะ ในระดับสุดท้ายเพื่อให้ได้งานที่สวยงามและเรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะนำไปประกอบบนบายศรีปากชาม